เดี๋ยวนี้เนี่ยช่วงระยะปีหลังๆใครไปเที่ยวฝรั่งเศสปัญหาหนึ่งที่เจอคือเจอโจร
ครับ
แค่กระเป๋าเนี่ยหนีบไว้อย่างดีเลยนะมันมายังไงไม่รู้หายไม่รู้ตัวเลยของที่อยู่ข้างในแล้วฝรั่งเศสตอนนี้เป็นประเทศที่มีภาวะไม่อันตรายไม่ปลอดภัยหลายเรื่องนะทั้งเรื่องของการชุลมุนการชุมนุมด้วยแล้วก็เรื่องของโจรขโมยด้วยล่าสุดมีเหตุการณ์ที่ทางฝั่งของน้องผู้หญิงเป็นผู้หญิงไทยค่ะกับเพื่อนๆกำลังเดินทางเข้าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่เมืองคานส์ของฝรั่งเศสตอนตี
ครับ
3มีคนก่อเหตุเนี่ยมาดักรอตรงบันไดหนีไฟห้องพักนะคะแล้วสุดท้ายมาล็อกตัวกลุ่มของผู้หญิงต่อยท้องแล้วก็ปล้นเอาทรัพย์สินไปโดยจังหวะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมีคนร้ายคนหนึ่งจอดรถรออยู่ด้านนอกคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้คืออุกอาจมากเพราะนี่คืออพาร์ตเมนต์ที่พักเขา
อุ้ย อ๋อ
และไอ้พวกเนี้ยมาแอบซ่อนตัวอยู่ตรงทางบันไดหนีไฟเห็นผู้เสียหายเป็นกลุ่มผู้หญิงทั้งหมดเลยค่ะกำลังจะรอขึ้นลิฟต์กันแล้วจริงๆมันไม่มีรปภ.เหรอข้างล่างเนี่ย
อืม
ที่พักส่วนตัวเนาะ
โอ้
จังหวะนั้นค่ะกลุ่มคนก่อเหตุ2คนอยู่ด้านในอีกคนหนึ่งสตาร์ทรถรอข้างนอกแล้วเข้ามาทำร้ายร่างกายนี่เนี่ยเห็นผู้เสียหายไหมโดนต่อยท้องแล้วล้มเลยแล้วปรากฏว่ามีจังหวะที่มันกำลังจะหลบหนีหันกลับมาเอาสเปรย์พริกไทยฉีดใส่หน้าสุดท้ายเหตุการณ์นี้2 ล้านนะคะที่โดนขโมยไปเพราะจริงๆน้องเข้ามากันหลายคนมีแหวนเพชร3กะรัต1วงสร้อยคอเพชร1เส้นเงินสด720ยูโรกระเป๋าแบรนด์เนม2ใบบัตรเครดิตอีก3ใบรวมมูลค่ากว่า2ล้านบาทกลุ่มของเพื่อนๆเห็นบอกว่าไปเที่ยวกันและกำลังจะกลับแล้วก็เลยฝากเตือนคนไทยทั้งที่จะไปเที่ยวแล้วก็ที่พักอาศัยอยู่ในฝรั่งเศสให้ระวังด้วยเพราะว่าเรื่องพวกนี้ไม่เข้าใครออกใคร โอ้ยตายแล้ว